สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะ ตั้งวันที่ตั้งนาฬิกานะ
สะท้อนแสง
อ่าไม่เป็นไรนาฬิกาเราเปลี่ยนจอมาใหม่นะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว
เปลี่ยนจออีกเหรอ
เปลี่ยนจอใหม่แล้วทีเนี้ย มันตั้งวันที่ไม่ได้เพราะว่ามันต้องกดที่จอเก่านะครับผม เนี้ย มาหาเซนตู้เซนตู้ก็จะตั้งให้นะครับผม ก็เอ้ยกดผิด
อันนี้ไปเปลี่ยนเครื่องใหม่เหรอจอ
เปลี่ยนที่นี่เนี่ย
เอาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนที่ไม่เปลี่ยนใหม่
ช่างเขาเป็นคนทำมาให้ตั้งนานแล้ว นี่ ตอนนี้เครื่องเก่ามากเลยเพราะว่ามันมันจะอัปเดตอ่ะอัปเดตไม่ได้
นี่เครื่อง คุณพี่ก็เปลี่ยนจากเครื่องนี้ไอ้เครื่องเก่าเรานะมันพังแล้ว
ยาก เออ ก็แต่ว่าแต่ตัวเนี้ยอด
ไอ้ตัวนี้ก็อัปเดตไม่ได้เหรอที่คุณพี่ว่า
อืมใช่แต่ลองดูนะ
เหรอ นี่เข้า YouTube
เดี๋ยวพอเราเข้า YouTube นะ
ครับ
เดี๋ยวช่างดูเลยเดี๋ยวผมกดสัญญาณก่อน
เปิด Wi-Fi ก่อน
ผมยังงงอยู่มันเกี่ยวกับอะไรวะ หรือว่าสัญญาณเนี่ยเออมันขึ้นแบบนี้เนี่ย มันขึ้นแบบนี้เลย
ไม่มันยังยังไม่มีเน็ต
มีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีแป๊บนึงเวลามีมันก็เล่นไม่ได้
เหรอ
ใช่ สักพักสักพักมาสัญญาณแล้ว ช้าจัง สัญญาณมาจะขึ้นแบบนี้ เข้าเสร็จออกแล้ว ไม่ยังไม่เข้า
ของพี่ ปีสิบเอ็ดหรือสิบห้า
แรกสิบสอง
สิบสองสิบสองแล้วก็สิบเอ็ด
ใช่
Android ยังไง Wi-Fi ก็ยัง
อ่ายังไม่มาเลยทำไมช้า
ไม่ได้ไหน
ทำไมอันนี้มันช้าจังอ่ะ
นี่ต้องกดตรงนี้ปึ๊บ อันไหน
นั่นนั่นแหละนั่นแหละเขียวเขียวแล้วเชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว
นะ โอเคเชื่อมแล้ว
มันช้าเออเนี่ยขึ้นแล้ว แต่ช่างลองเข้าไป YouTube อ่ะ
เชื่อมแล้ว
ไอ้เหี้ยเออ เนี่ย
ปึ๊บ
มันขึ้นแบบเนี้ย มันเหมือนเราทำกับคอมอะไรนี่แหละ
ก็ ไม่ได้
ผมไม่รู้ว่าทำไมมันดูไม่ได้ ช่างเคยทำแล้วแบบนี้ เวลาผมฟังเพลงนี่ผมเข้า Google นะเนี่ย มันจะดูได้
งานหลักเลยนะ
ตั้งค่า
บัตร
เนี่ยมันขึ้นแบบนี้เราก็เอ๊ะ มันดูไม่ได้เลยนะ YouTube มันเกี่ยวกับระบบอะไร
ไปที่
ราคาด้วยนะ
Play Store Play Store Play Store
เอสโตนี่แค่
ที่เราจะไปที่อะไรเนาะที่
ไม่รู้ว่าช่างเคยตั้งผมจำได้
นี่เหรอ
อืม
นะคุณพี่ลองพิมพ์หา YouTube ดู พี่ พิมพ์คำว่า YouTube
เอ๊ะ พอขึ้นแล้ว YouTube ว่าไงนี่ไง ยังไงแล้วกด
ครับกดเลยครับผม
นี่ใช่ไหม นี่แล้วต้องโหลดอันไหน อันนี้ติดตั้งแล้วใช่ไหมเขียนอยู่ติดตั้งแล้ว
อ่า ก็อัปเดตไปแล้ว
เอออัปเดตไปแล้วแล้วผมก็เคยปิดเปิดไปแล้วนะ คือยกเลิกแล้วก็โหลดใหม่ไปทีละ
อืม
มันก็ไม่เห็นจะใช้ได้เลย
อืม
เนี่ยมันก็ขึ้นแบบนี้ แล้วผมเคยดูใน YouTube มันบอกแล้วทำไม่เป็นหรอก
อืม
<laughs> มีไหมตั้งเวลามีไหม
เดี๋ยวผมหาก่อนผมจำไม่ได้ แต่ผมเคยทำให้คุณพี่อยู่นะ
เคยผมให้มาตั้งที่นี่ตอนที่ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปลูกนั้นลูกหนึ่ง
อืม
หลังจากเปลี่ยนจอนี้ไปแล้วเมื่อก่อนน่ะมันมีจอเดิมของมันน่ะ จอเดิมมันจะมีมีแป้นกดตรงนี้เลยว่า
ครับ ครับ
ว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนาฬิกาอะไรใช่ไหม
ครับ
หลังจากเราเปลี่ยนตรงนั้นไปปุ๊บอ่ะแล้วช่างก็บอกว่าตอนเนี้ยตัวเนี้ยมันตั้งไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็มาทำตรงนี้
อืม
แต่ผมจำไม่ได้ว่ะไม่รู้อ่ะช่างต้องบันทึกไว้แล้วนี่ ช่างเลยจำไม่ได้เหมือนกันแต่ตั้งได้ในนี้แหละ
ยัง เหรอ
เออผมจำได้ ผมก็เลยว่าเออมาได้แล้วเนี่ย ทำได้แน่นอน
เดี๋ยวผมหาก่อนมันนานๆทำที
เนาะเพราะมันไม่
หาเช็คได้ มาเอาขึ้นมานั่งหลัง แต่มานั่งหลังแอร์มันออก เราเข้าที่โปรแกรมแล้วนะครับผมโปรแกรมไม่ให้เข้านะผมก็คืออ่าเราจะเข้าไปที่โปรแกรม อ่า Audio Module นะผมของ ตัววิทยุนะผมตัววิทยุก็จะมีปุ่มกดนะครับผมสำหรับตัวตั้ง ตัวตั้งนาฬิกาทีเนี้ย เราเข้าไม่ได้หนึ่งเครื่องสแกนเราไม่อนุญาตให้เข้านะผมเพราะว่าอ่า อาจจะต้องไปเสียค่า โปรแกรมนะครับผมมันก็จะระงับบางโปรแกรมไม่ให้เข้านะครับผมสองตัวโมดูลเราเนี้ยฟิวอาจจะขาดนะครับผมหรือไม่งั้นก็อาจจะเสียนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่เช็คกันอีกทีหนึ่งครับผมอ่ะวันนี้ยังตั้งให้ไม่ได้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่จะมาตั้งนาฬิกานะครับผมก็ยังยังรับไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบางทีเครื่องมีปัญหาอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวยังไง อ่าลูกค้าท่านไหนจะมาก็ต้องโทรสอบถามล่วงหน้าก่อนนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปไล่กันต่อ
ที่ไหนได้อ่ะ ถอดไปซื้อเหรอ
มีฟิวอื่นใส่
ได้ไหม
ได้เดี๋ยวอ่ะตัวนี้
คือฟิวส์ตัวเนี้ยมันตัวไหนก็ใส่ได้เป็นแค่ฟิวส์ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
อ่ะเราดู
เราคิดว่ามันต้องเป็นเฉพาะรุ่น เฮ้ยมันก็มีไม่ติดหลายอันอยู่นะ
อันอันนั้นมันยังไม่ได้ใช้งานไฟยังไม่จ่ายมา
อะไรก็ไม่ติดอ่ะ
ตัวนี้
ตัวไหนต้องเปลี่ยน
ตัวนั้นไม่ติดเหมือนกัน
อืม
เปลี่ยนลองเปลี่ยนดูดิ
ฟิวส์
อืมอุปกรณ์ต้องพร้อมนะ ไม่ต้องไปเอาไปหาซื้อไง
ตัวนั้นมันคือ นี่ไงขาด
ขาดจริงอ่ะ
ครับ
ฟิวอะไรก็ไม่รู้
มันเกี่ยวกับตัวนี้ไหมที่มันไม่ได้ อาจจะ
อาจจะ
ไอีกตัวหนึ่งนั่นก็ขาดแต่ตัวไม่ติดเลย
จริงเหรอ เข้าได้ไหม
โอ้ไม่เข้า
ใส่กันไม่ได้
ทำไมไม่เข้า
ดูขามันดิเข้ากันไหม
ขาเหมือนกันไหม ได้แล้ว
อืม
อ๋อไอ้ฟิวตัวนี้มันมันเข้าได้กับทุกรุ่นเลยล่ะถ้าเป็นฟิวเนี่ยนะ แต่สีอะไรก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เขาไม่ดูที่สีใช่ไหม
ใช่
เขาว่าอะไร
กุญแจกุญแจละอะไรไม่รู้
กุญแจไม่ได้อยู่กับผมนี่ กุญแจอยู่กับใคร กุญแจอยู่ในรถไม่ใช่หรือ
อะไร
แล้วที่เอาเครื่องสแกนมาครับ
อ้าวไปเก็บแล้ว
ทั้งสองที่เลยล่ะ
อ่า
อืม